สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งบักมี่ใหญ่ มาเบิ่งพูใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แต่เขาสิบ่ ผิวบ่สวยสดใสปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นบักมี่ที่เสียอยู่ตรงก้น เพราะว่าเขาใหญ่ติดพื้นดินเลยนะแม่ค่ะ ก็จะสุกได้เนาะ แต่เขาจะเป็นพันธุ์ที่พูใหญ่มาก แล้วก็สุกแน่น อันนี้คือสุกหอมหวานเลยเด้อค่ะนี่ เขาก็ยังแข็งๆ แน่นๆ อยู่เนาะ มาเบิ่งพี่น้อง เอาไว้สะออน สะออนเลยค่ะ เบิ่งดู มันพูใหญ่ เบิ่งเอาว่าสิเทียบใส่ไข่ไก่เด้อค่ะนี่ ว่า ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ 3 อีกเด้อค่ะนี่ นี่ไข่เบอร์ 3 เนาะ เว้ย สะออนหลาย หน่วยน้อยๆ พูใหญ่ๆ ซะแล้ว แต่เสียดายที่เขาสุกเร็วกว่ากำหนดเด้นี่ค่ะ เพราะเขาเน่าเนาะ หน่วยตั้งอยู่ดิน เป็นพันธุ์หน่วยกลมๆ บ่ใหญ่เด้ค่ะ เป็นพันธุ์ของเขาโดยตรง ขนุนนะ อ้อยก็จำบ่ได้ว่าพันธุ์ใดเนาะ พี่สาวเพิ่นซื้อมาปลูกไว้ เบิ่งดูพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่โพดใหญ่ว่า ใหญ่กว่าไข่อีกไหมคะ สะออน ดูพี่น้องเอ้ย แซ่บก็แซ่บบัดทีนี้ นะ หน่วยเนี่ย ผิวของพูเขาบ่สวย เนื้อหนาเป็นตาไน หน่วยน้อยๆ บ่คิดว่าสิได้หลาย หลายเกินอยู่เนาะ พามาเบิ่งพี่น้อง บ่ค่อยได้เห็นบักมี่พันธุ์นี้ พันธุ์ปกติที่อ้อยเฮ็ดคลิปพาน่ะ จะเป็นคนละพันธุ์กันเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันใหญ่สะออนเลย ใหญ่กว่า พูใหญ่กว่าไข่ไก่ เอาพี่น้องคิดเบิ่งเอานะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาแชร์คลิปสั้นๆ ให้พี่น้องได้รับชมนำกัน สะออนพูบักมี่พี่น้อง ผู้ใดรู้จักว่าเป็นพันธุ์ใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะ ลืมพันธุ์ หน่วยก็บ่ค่อยดก เพราะท่อต้นนั่นที่เอาไว้เฮ็ดคลิปพาประจำเนาะค่ะ มื้อนี้เจอกันส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ